วันหนึ่งค่ะสังเกตเห็นก้อนที่คอ ลองกลืนน้ำลายใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นก้อนนะคะ ก็คิดว่ามันผิดปกติแล้ว นึกถึงก่อนเลยว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า ไม่เจ็บค่ะ ทุกอย่างปกติเลย ไม่รู้สึกอ่อนเพลีย กินได้ปกติ กลืนน้ำลายหายใจอะไรทุกอย่างปกติหมดเลย เห็นแค่ว่าเป็นก้อนเท่านั้นค่ะ ก็เลยไปหาข้อมูลดู ปรากฏว่ามันเป็นก้อนที่ผิดปกติ ก็เลยกังวลใจ วันรุ่งขึ้นก็มาหาคุณหมอเลย มาเช็คเลยว่าเป็นอะไร เพราะว่ามันกังวลนะคะ เราก็จะใช้ชีวิตไม่มีความสุขเนาะ ก็เลยตัดสินใจมาเช็คกับคุณหมอดีกว่าค่ะ พอเข้ามาในโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาใช่ไหมคะ มาแจ้งว่าเราอ่ะพบก้อนที่คอ เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำให้เราอะค่ะมาชั้นสี่แผนกหูคอจมูก มาที่นี่ก็รู้สึกว่าน่าจะทันใจอะค่ะ เพราะว่าอยากรู้ไงคะว่าตัวเองเป็นอะไร ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ นั่งรอสักพักนึงก็มาพบกับนายแพทย์จักรพงศ์ค่ะ ครั้งแรกที่เข้าไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอสังเกตว่าเห็นมันเป็นก้อน พอคลำดูแล้วแค่สามเซน คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้อัลตราซาวด์ค่ะ ก็เลยรออัลตราซาวด์ภายในวันนั้นเลย คุณหมอก็บอกว่าเจอก้อนเนื้อนะ ประมาณ สี่จุดเก้า เซน ซึ่งมันใหญ่มากค่ะ คุณหมอแนะนำก่อนค่ะว่าให้ตรวจชิ้นเนื้อก่อนว่าก้อนเนื้อนี้เป็นอะไร คุณหมอใช้เข็มอะค่ะ เจาะเข้าไปแล้วก็ดูดตรงที่เป็นก้อนเลยค่ะ ดูดออกไปแล้วก็รอผลประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ก็กลับมาฟังผล ตื่นเต้นแล้วก็กังวลอยากฟังผลเร็วๆอะค่ะ ว่าเราจะเป็นอะไรไหมเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่คุณหมอนัดก็เข้ามาเจอคุณหมอบอกว่าไม่เป็นพิษก็เป็นก้อนเนื้อ
ถ้าไม่ผ่าก็ก้อนจะโตขึ้น
คุณหมอก็แนะนำวิธีการรักษามีสามอย่าง หนึ่งก็คือกินยา กินยาคุณหมอบอกว่าโอกาสที่มันจะเล็กลงอะน้อยมาก เพราะว่าก้อนมันใหญ่เกินกว่าสี่เซน แล้วก็สองโดยการผ่าตัดก็คือเปิดแผลที่คอ อ่า แล้วก็สามโดยการส่องกล้องค่ะ
ส่องกล้องก็คือลงแผลใต้เหงือกลงใต้ข้างในเออไม่มีแผลข้างนอก แล้วก็เอากล้องส่องเข้าไปทำตัดออกข้างขวาข้างเดียว หลังผ่าเนี่ยก็จะเย็บแผลโดยไหมละลายด้านใน
คุณหมอก็บอกอยู่ค่ะว่าถ้าส่องกล้องเนี่ย มันจะไม่มีแผลที่คอนะ การพักฟื้นก็เร็วขึ้น เราสนใจข้อนี้เลย เพราะว่าเราทำงานเราก็ไม่อยากให้มีแผลที่คอใช่ไหมคะ อยากให้ฟื้นตัวเร็วๆ ก็เลยกลับไปคิด แล้วก็ตัดสินใจอยากที่จะส่องกล้องตรงนี้ค่ะ